ช่วงเวลาจากนี้ไป ขอเชิญรับฟังรายการ ทิดบ้วนชวนคุยยามเย็น สนับสนุนโดยบริษัทสหายเกษตรจำกัด เครื่องหมายตราปิรามิดยึดมั่นคุณภาพ มั่นคงคุณธรรม
เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด
ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพ นาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับ เติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร
ท่านผู้ฟังแฟนๆรายการที่เคารพครับ เสียงที่ท่านได้ยินอยู่นี้คือเสียงจาก ทิดบ้วนบางประมา อดิศักดิ์บ้วนกิยาพันธ์นะครับ ผมก็รับหน้าที่คุยกับท่าน นะฮะพูดคุยในเรื่องที่ท่านแนะนำให้คุยและเรื่องที่ท่านถามปัญหากันมานะครับ วันนี้ ก็ต้องบอกว่า เรามาถึงเดือนสุดท้าย ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กันแล้วนะครับ ก็ทำให้เรานั้นต้องมา คิด ย้อนอดีตว่า เมื่อตอนหนึ่งมกราคมที่ผ่านมานั้น เราเคยตั้งเป้า เป้าหมายชีวิต เป้าหมายการงาน และเป้าหมายอื่นๆ เราเคยตั้งเป้าหมายไว้ ว่าอย่างไง และนี่กำลังจะสิ้นปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แล้ว งานเหล่านั้นเนี่ย เราทำไปได้แค่ไหน เดือนธันวาคมนั้น ในมุมมองของทิดบ้วนบางประมา ผมก็จะบอกว่าเดือนธันวาคม เป็นเดือนแห่งการ เตรียมตัวตั้งเป้าหมายเพื่อปีต่อไป เดือนพฤศจิกายน จะเป็นเดือนที่ทิดบ้วนบางประมาจะบอกว่า เป็นเดือนแห่งการ ประเมินผลงานในรอบปี แต่เอาละ ผมเพิ่งมาคุยกับแฟนๆรายการวันนี้ ท่านอาจจะบอกเอ้า ก็เดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมา ผมไม่ได้ประเมินผลงานนะอาจารย์ นะ อ่าแล้วก็ ผมจะทำยังไงไม่เป็นไร เดือนพฤศจิกาไม่ได้ประเมินผลงานในรอบปีที่ผ่านมา เราก็ใช้ ตั้งแต่ช่วงต้นเดือนธันวา ถึงกลางเดือนธันวา ในการที่จะประเมินผลงานในรอบปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะฮะ และ ตั้งแต่ สิบห้า ธันวา ไปจนกระทั่งถึงสิ้นสุดเดือนธันวาคม เราก็เอาข้อมูล นะมาทำการวางแผนงานในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ต่อไป และพอถึงหนึ่งมกราคม ก็คือ เดือนแห่งการเริ่ม ลงมือปฏิบัติ นะฮะ เพราะฉะนั้นแผนงานบางอย่างก็เป็นแผนงานระยะยาว แผนงานบางอย่างก็เป็นแผนงานระยะสั้น ก็แล้วแต่ละบุคคลนะครับ ทีนี้ชีวิตมันก็มีอยู่สองอย่าง ชีวิตกับงาน ที่ผมพูดถึงชีวิตกับงานเนี่ย เพราะว่าชื่อหนังสือเล่มนี้ เป็นหนังสือที่เปลี่ยนชีวิตผมเลย นะครับ ทำให้ผมกล้าเขียนหนังสือ และผมก็ รู้สึกว่าตรงใจผมว่า ชีวิตผมเนี่ยมีชีวิตอยู่ก็เพื่อการทำงาน ผมจะลองยกตัวอย่าง ให้แฟนๆรายการ ได้รับทราบโดยเอากรณีศึกษา ของตัวเองเนี่ยนะครับ ในการที่จะมา ลองเทียบเคียง ท่านก็ลองเทียบเคียงและลองประเมินดู ผมเมื่อต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ความจริงก็ตั้งเป้าหมายแค่ว่า ทำยังไงจะรักษาร่างกาย ให้แข็งแรง แล้วก็อยู่ทำงาน จนครบ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และ ก็ยังอยากที่จะมีชีวิตอยู่ ถามว่าทำไมคุณยังอยากมีชีวิตอยู่ เอ้าก็ผมรู้สึกว่างานที่ผมตั้งเป้าหมายเอาไว้เนี่ย มันยังไม่เสร็จ และ ข้อนี้ ก็ต้องบอกว่า ผมก็บรรลุเป้าหมาย ผู้ที่ทำให้ผมบรรลุเป้าหมาย ในเรื่องยังมีชีวิตอยู่ คือ พบหมอมะเร็ง นะฮะ หมอรังสี ปีละสองครั้งหกเดือนครั้ง พบหมอที่ หมอคีโม นะก็หกเดือนครั้ง นะครับเพราะว่าคุณหมอต้องคอยตรวจ ว่าเซลล์มะเร็งมันย้อนมาไหมหรือจะเป็นว่าผลของร่างกายที่เราให้คีโมไปเนี่ยมันมีผลข้างเคียงอย่างไรบ้าง นอกจากนี้ก็พบหมอตา หมอหูจมูก คอ คอหูจมูก นะฮะ นี่ก็ สี่ท่านแล้วนะ ท่านที่ห้า ก็คือ หมอที่ดูแลเรื่อง เบาหวานความดัน นะฮะท่านที่หก ก็คือหมอฟัน ผมก็ผูกชีวิตไว้กับสองโรงพยาบาล ก็คือโรงพยาบาล ศิริราชนะครับในเรื่องมะเร็งหูคอจมูกซึ่งเป็นผลข้างเคียงกันมา และ เรื่องฟัน กับเรื่อง เบาหวานสโตรก นะก็ พึ่งพาหมอที่โรงพยาบาลภูมิพล บางคนบอกเอาทำไมไม่ไปอยู่ที่เดียวกันเลยมันจะได้จบ ก็เพราะว่าไอ้ตอนที่มันเกิดสโตรก นะ <coughs> ฮะ ที่มีปัญหาเส้นเลือดในสมองเนี่ย มันฉุกเฉิน และโรงพยาบาลใกล้บ้านขณะนั้นเนี่ย ก็คือโรงพยาบาลภูมิพล นะครับก็เลยใช้บริการแยกกันตรงนี้ พี่น้องครับแต่ในยุคปัจจุบันการสาธารณสุขของไทยนั้น ก็ถือว่าดีเลิศ ผมใช้คำว่าดีเลิศเพราะว่าเทียบเคียงกับทั่วโลกเนี่ย ผมว่าของเราเนี่ย การสาธารณสุขน่าจะดีที่สุด นะครับอ่าผมคิดอย่างผมอย่างเงี้ย จากโครงการสามสิบบาทรักษาทุกโรค แล้วเดี๋ยวนี้รักษาทุกโรคทุกที่ คุณจะไปอยู่ประเทศไหนมีบริการดีขนาดนี้ไม่มีแล้ว ผมก็ได้แต่วิงวอนว่าพวกเราก็คงจะช่วยกันดูแล เนื้อตัวร่างกายของเราจะได้ไม่สิ้นเปลืองงบประมาณยา แล้วก็ไม่สิ้นเปลือง ค่าแรง หมอพยาบาลเขาจะได้ไม่ต้องมาเหน็ดเหนื่อยนี่ผมก็ประเมิน งานในเรื่องเกี่ยวกับ สุขภาพ นะครับว่า เราก็มีชีวิตมาอยู่ได้ และ ดูเหมือนว่าพอถึงปลายปีเนี่ยผมก็จะแข็งแรงขึ้น เหตุแห่งการแข็งแรงขึ้นคืออะไรครับ คือได้มีโอกาส ไปทำงานในสวน ไปเดินดูต้นไม้ไปตรวจดูต้นไม้ไปเลี้ยงห่านเพื่อสร้างภาระ นะเลี้ยงปลา นะครับแล้วก็เลี้ยงสุนัข ที่สวน มันก็ทำให้เราเดินไปเดินมาเดินมาเดินไป ก็ทำให้กล้ามเนื้อที่หย่อนยาน ของคนแก่วัยเจ็ดสิบสามเนี่ยนะฮะอย่างเจ็ดสิบสี่แล้วเนี่ย มันก็แข็งแรงขึ้นมา เวลากลางคืน มันก็นอนหลับง่ายขึ้นเพราะมันไปเหนื่อยกลางวันมา เหตุที่เป็นเช่นนั้นเมื่อตอนต้นปีเนี่ย อันนี้ผมไม่ได้ตั้งเป้า ผมก็บอกว่าก็แค่มีที่ แล้วก็อย่าให้มันรก จนกระทั่ง ไปรบกวนเพื่อนบ้าน เพราะว่า ผมก็คิดว่า แรงงานที่เคยทำงานด้วยกัน พูดง่ายๆคนงานนะ ก็เสียชีวิตไป บางคนก็ร่างกายไม่แข็งแรง บางคนเขาก็เบื่องานไม่อยากทำงานแล้ว นะครับ บางคนก็มา มาแล้วก็พาพวก มาก่อกรรมทำเข็นอีกต่างหากเนี่ย เราก็ตัดใจว่าไม่เอาแล้วก็รักษาสวนไว้ให้ได้ด้วยตัวของเราเอง แต่พอมาช่วงปลายปลายปีครับ ก็ปรากฏว่าฟ้าส่ง นะ เพื่อนชาวอาเซียน มาโดยไม่รู้เนื้อรู้ตัว นะครับเพราะ ตกระกำลำบากตกงานจากที่อื่น ก็มีคนมาฝากไว้โอ้โห คนนี้ ขยันเป็นเลิศเลย ทำงานชนิดที่เรียกว่า เราต้องบอกว่าพักบ้างนะ เสร็จนี่เราก็หยุดก่อน เดี๋ยวค่อยไปทำอย่างอื่น นะแล้วไม่ต้องสั่งครับ พอบอกไว้กว้างๆนี่เขารู้จักหางานการอะไรต่ออะไรทำสวนผมช่วงสามเดือนหลัง นะปรากฏว่า พลิก หน้ามือเป็นหลังมือเลยคืออะไรครับ จากที่รกสกปรกไม่รู้จะเอาเรี่ยวแรงที่ไหนมา นี่ก็ทำให้ผมนั้นทำงานสวนสำเร็จเวลานี้สวนก็สวยแล้วก็เริ่มปลูกต้นไม้ นะแล้วก็ กล้าที่จะใช้เงิน ที่จะลงทุนทำต่อไปด้วยการที่ไปว่าจ้างรถแบ็คโฮมามาขุดบ่อมาขุดร่องน้ำเพื่อจะได้มีน้ำเพื่อที่จะสนับสนุนการเพาะปลูกเพราะเคยทดลองทั้งให้รู้นะครับ ว่าอ้าวลองดูสิ คนงานคนไทยเนี่ย นะปลูกต้นไม้ เราใช้ไปปลูกเขาก็ปลูกครับ แต่ปลูกแล้วเขาก็ทิ้งเลย แต่คนนี้ ปลูกแล้วเขาก็รดน้ำต้นไม้ดูแลอะไรต่ออะไรแล้วล่าสุด ดูดน้ำมาจากคลอง ปรากฏว่ามันมีกุ้งฝอย ติดเข้ามาอยู่ในบ่อเล็กๆนี่ก็ได้ภาระงานใหม่ ก็คือจะต้องเลี้ยงกุ้งฝอย <laughs> เพราะว่าอะไร <coughs> กลัวกุ้งฝอยมันจะเสียชีวิตตั้งแต่ยังเด็กนะครับนี่คือการประเมินงาน นะชีวิตกับงานของทิดบ้วนบางประมาปีนี้สวนผมก็เริ่มมีชีวิตชีวา และ เดี๋ยวท่านติดตามตอนต่อไปเนี่ยผมจะคุยให้ฟังว่าผมตั้งเป้าหมายงานในปีหน้า ไว้ อย่างไรบ้างนะครับ
เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด
ปุ๋ยตราพิรามิด ปุ๋ยตราพิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพนาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับเติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราพิรามิด ปุ๋ยตราพิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราพิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร